มาครับ มาเล่น Resident Evil กัน อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเคยเล่นนะ อันนี้อะไรนะผมอ่านไม่ออกก็เย็ดไม่รู้เหมือนกันก็โนไปก่อน นี่อันนี้ครั้งแรกของผมนะครับ อุ้ยน่ากลัวเหมือนกันเนี่ย อะไรอ่ะ Episode T Episode 4 Episode Extra Episode โอ้ยเยอะเลยอ่ะ Resident Evil 2 นะครับ อะไร น่ากลัวจังเลยอ่ะทำไมรู้สึกว่ามันน่ากลัววะ มัน ไม่ค่อยไม่เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรแบบนี้ซะด้วย เบาเสียงก่อนละกันทุกคน เหลือสัก18อ่ะ Continue อะไรอ่ะ มัน new game ยังไงอ่ะ ผม อ้าว แคมปิ้งเหรอ นี้อะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน อ่ะ โทรศัพท์อาจจะหล่น อันนี้ พี่ผมเล่นไปแล้วนะ ก็ เริ่มใหม่ใช่ไหมเริ่มใหม่นี่ episode secret yes episode อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ คืออะไรอ่ะ อะไรวะ ไม่เคยเล่นงงว่ะ อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจคืออะไร อย่างนี้อ่ะกดไป เล่นก็เล่น start episode 1 Skibidi Continue นะทุกคน โอ้ เฮ้ย เฮ้ย what the fuck Oh my god Skibidi นั้นทุกคนก็ตามภาพ ตึกหล่นลงมาอันแอนฟัวยูซัพพอร์ตทูเทสอันนี้เอ้ยอันนี้เป็น ประธานาธิบดีนะทุกคนก็เอ้ยนี่ผมเพิ่งเคยเล่นเนี่ย โอ้โหใช้ได้เลยเนี่ย น่าจะสนุกพอสมควรนะครับดูจากกราฟิกแล้วนะ ทุกคน เทสลาเซฟ วิ่งเข้าไป อันนี้จะช่วยเหลือชาวบ้าน มั้งนะ We are for mob suit up นี่ยิ้มแฉ่ง ตีวีวีวิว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  นะครับ ยิ้มแฉ่งแล้ว เอ้ยภาคนี้ทำไม แบบยิ้มแฉ่งอย่างเลยนะเอ้ยภาคนี้ไม่มีผีฮาสตานว่ะทุกคนดีมากเลย และคูซิตี้ซิตี้ซิตี้ และคูซิตี้ซิตี้ เอ้ยทำไมภาพสวยยังวะภาคสองเองไม่ใช่เหรอมาภาคสวย และคูซิตี้ซิตี้
Reporting for duty, Miss Redfield.
ไอ้จะเป็นแบบมิสเตอร์เลเฟล What do you sit out with me when how long I will you give you shit I'm respect let you do I'm Kim can case yeah you are มาผมอ่านอังกฤษแต่จะบอกให้
What's up, Neil?
4 นาที โอเค ตอนนี้ 4 นาทีนะ
What?
โหอัดโทรศัพท์ผมอัดได้แค่15 นาทีนะทุกคน
He knows herself.
ดีวีวีส่วนมากใช้เครื่องเก่าอัดนะ ไม่ค่อยอยากใช้งานเครื่องใหม่เดี๋ยวมันพังเหมือนเครื่องเก่า นะครับ ผมเป็นคนประหยัด
Yeah. Moira started today. But you gotta be careful if you're gonna mention her. Okay.
โอเค โอเค
What other horrible
เดี๋ยว homework
privacy you got in there?
Trust me เอ้ย ไม่ใช่ อะไร กูข้ามได้ไหม เออ ท่านผู้โซดูก่อนนะคะท่านผู้โซดูไปก่อน นี่ก็โยชิ อากามิ ยามาโตะนะ เป็นผู้สร้าง
Uh-oh. What did you do this time?
ดีวีวี เอโบวิตามตีเฟิร์ทูอันเดอร์แตน อ้าว ไฟดับว่ะแม่งนั่นไงว่าเลย